พอดีเจอสภาพสีรถครับ แตกแบบนี้เลย อันนี้รอยทั้งสนิมมั่งอะไรมั่งสารพัด มันใช้มานานครับเก่า คราวนี้จะมาทำสีใหม่เอง ดู สภาพก่อนทำนะครับ จากสีที่แตกหมดเมื่อเช้านี้นะครับ คราวนี้เราก็ ขัด สีเก่าออก รวมทั้งสี กันสนิมรองพื้น ก็จะเห็นเหล็กอยู่ประมาณนี้ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ ซึ่งลอกสีเก่าออกให้หมด คราวนี้ก็เป็นเหล็กสแตนเลส ขาวฟบเลยคราวนี้ ก็ ต้องหากระดาษทรายรูปซ้ำพวกที่มันเป็น ตัวด่างๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ สี รองพื้นของเก่าสีเทาสีกันสนิมของเก่า หากระดาษทรายรูปๆออกที่เหลือก็จัดการล้างทำความสะอาด งานโป๊ะแบบแอ่งเล็กๆนี่จะไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหลุมเล็กๆนิดๆเนี่ยอย่างพวกเป็นหลุมนิดๆหน่อยๆเนี่ย ปกติทั่วไปถ้า ส่งเขาซ่อมหรือว่าส่งเขาทำสีส่วนมากเขาจะโป๊ะ พวกเป็นหลุมเป็นแอ่งเล็กๆอย่างเงี้ย ให้มันหายเนียนเสมอใช่ไหมแต่ว่าครั้นี้ผมคือไม่ชอบตรงที่ว่าพอโป๊ะไปแล้วเนี่ย เวลาสีเก่ามันแตกมันร้าวมาไอ้พวกที่โป๊ะเนี่ยมันจะพา เสียหมด มันจะพาเสียสู้ให้มันเป็น แอ่งนิดๆแบบนี้ช่างมันเถอะมันเป็นไม่กี่ที่ อาจจะมีหนึ่งที่สองที่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็ปกติเหมือนเดิม อีพวกแบบนี้คือผมจะไม่โป๊มันเลย เพราะว่านานๆไปเดี๋ยวมันก็หลุดแตกตรงรอยโป๊นี่แหละให้มันเป็นเนื้อเหล็กล้วนๆแบบเนี้ย พอเป็นเหล็กล้วนๆเราก็พ่น ขัดกระดาษทรายเบอร์หยาบๆให้มันเป็นร่องนิดนึงเพื่อให้ ขัดให้มันเป็นเนื้อลายของเหล็กพวกเนี้ยให้มันเป็นเสี้ยนว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วถึงจะเอาสี กันสนิมลงทับเพราะว่าถ้ามันลื่นขัดเนียนกิ๊กเกินไปเนี่ยมันลื่นแล้วสีกันสนิมมันจะไม่ติด ก็ให้มันเป็นเสี้ยนๆลายๆในเนื้อของเหล็กเนี่ย เพื่อให้สีสนิมกันสนิมมันติดกับเนื้อเหล็กเพื่อไม่ให้หลุดได้ง่ายว่างั้นเถอะ อนาคตมันอาจจะยืด ประเภทขัดแล้วเนียนถ้วยนี่ มันไม่ค่อยติด เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ว่าเราจะขัดขนาดไหนกัน ก็นี่ก็เหลือแต่เอาไป ล้างน้ำทำความสะอาดซะ เสร็จแล้วก็มา หาวิธีลงสีกันสนิมกันสีรองพื้น ประมาณนี้ครับโดยทั่วไป เพื่อให้มันสะอาด ผ้าถูล้างน้ำทำความสะอาด ง่ายกว่าครับวิธีเนี้ย อันนี้ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะครับ มันแห้งแล้วก็พอดีมาผูกใส่ กิ่งทุเรียน แล้วก็เดี๋ยวจะพ่นสี รองพื้นก่อน ใช้พ่นสีรองพื้นแล้วไปดูสีที่ พอดีผมซื้อมา ยอดอยู่ 1,237 บาท ก็มีของ อันนี้กระดาษทรายนะครับเบอร์320กับเบอร์600 2ตัว เสร็จแล้วก็นี่ แปรงล้างกา ก็ต้องมีแปรงอันหนึ่งครับสำหรับล้างกาตอนจบงาน คราวนี้มาดูสีนะครับอันนี้ของ สีกันสนิม NKY หรือนาโกย่านะครับ สีกันสนิมส่วนนี้เป็นน้ำมัน ทินเนอร์ ผสมของตัวสีกันสนิมหรือไว้ ใช้ล้างกาก็ได้ตัวเนี้ย ส่วนนี้เป็น ตัวนี้เป็นเลกเกอร์ ชุดนี้295 บาท ส่วนนี้เป็นของแม่สี บอลทองครึ่งลิตรครับอันนี้ผมจะลอง ใช้ของ ฝากระบะดูก่อนเสร็จแล้วก็นี่ก็เป็นตัวน้ำยาทินเนอร์เหมือนกันเพื่อผสมสีให้มันพอดีสำหรับงานพ่นนะครับตัวนี้เป็นทินเนอร์ของคู่นี้ว่างั้นเถอะไอชุดนี้เป็นคู่นี้แล้วก็ไอ้นี้เป็น ตอนจบอันนี้ตอนเริ่มกันสนิม พูดได้ง่ายก็คือรวมยอดชุดนี้ 1,237 บาท แล้วมาดูกันต่อว่า ออกมาจะเป็นยังไง อันนี้คืองานพ่นสีรองพื้นนะครับ กับ กา ก็ตัวนี้ถือว่าไม่แพงครับ เฉพาะกิจครับไม่ได้อาชีพ สภาพนะครับ นี่นะครับ ก็คือพูดได้ง่ายกะ พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้ว มันก็จะสีออกเทา เทาเข้มๆหน่อย ประมาณนี้ ก็ประมาณ2รอบเกือบ3รอบเหมือนกันให้มันเข้มๆเสร็จแล้วก็ที่เหลือนี่ก็หากระดาษ ทรายเบอร์600มาขัดเพื่อให้มันผิวมันหยาบๆพอผิวหยาบเสร็จแล้วเราก็ พ่น สีจริง สัก3รอบ2รอบครึ่งถึง3รอบประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น ฝากระบะที่ทำเอง อันนี้ กระดาษทรายเบอร์600นะครับ ขัดหน้าอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันลื่นว่างั้นเถอะไม่เชิงว่าลื่นให้มันผิวมันเกาะกัน ค่อย หาผ้ามาทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ใช่ขัดจน สีออกจนไปถึงเหล็กเหมือนเดิมนะครับ เอาพอประมาณ ตัวนี้คือแม่สีนะครับ แม่สีไอ้บอลทองแล้วก็ ตัวนี้เป็นทินเนอร์ผสมให้เจือจาง ก็ใช้แม่สี ตักใส่กลวยแบบนี้นะครับ เวลานั้นก็ อาจจะใช้สักครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ ผสม อะคริลิกตัวเนี้ย 25% ก็คือ1ต่อ 20 ถึง 25% พอออกเหลวๆใสๆนะครับเสร็จแล้วเราใส่กา มาดูอันนี้คือ เราพ่นไปรอบแรก เก็บตามขอบตามมุมรอบแรกแล้วก็ เคลียร์ บางๆไว้ก่อนอันนี้รอบหนึ่งนะครับนี่ ก็จะมีบอกออกลายๆนิดหนึ่ง ในบางส่วนที่ยังไม่เต็มดี ก็พ่นรอบแรกไป ก็จะทิ้งระยะห่างประมาณ5 ถึง 10 นาที ปล่อยให้แห้งดีๆก่อน แล้วก็ จะพ่นรอบสอง ก็ระยะห่างก็เท่ากันประมาณนั้นครับ รอบสองเคลียร์ถึง3รอบนะครับ โดยประมาณ ในการพ่นไอตัวแม่สีของ สีรถกระบะ อันนี้รอบสองแล้วนะครับ รอบแรกก็จะออกลายๆนิดนึง พอรอบสองก็จะเห็นเป็นเนื้อสี เริ่มเหมือนขึ้นทุกที เคลียร์ห่างๆพอดีไม่ได้พ่นให้ดูด้วยครับ จังหวะมันพ่นก็ใช้สมาธินิดหนึ่งก็เลยไม่ได้ พ่นให้ดูตัวอย่าง อันนี้ มองแล้วเงาวับครับ ใช้ได้ หรือว่าเรื่องแม่สีโอเคครับนี่ ดูดีครับ สภาพมันนะครับ ปัจจุบันนี้ ตอนนี้ส่วนของ ขอบด้านข้าง พวกนี้นี่ไม่ได้ลอกสีออกนะครับ เป็นสีเดิมๆของมัน แล้วก็ตรงไหนที่มันขัดล้างทำความสะอาดก็แค่ เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดขี้ฝุ่นที่พวกกระดำกระด่างออกให้หมด เสร็จแล้วเราพ่นสีทับเลย เพราะว่า จะดูว่าสีมันเป็นยังไง แล้วก็อีกสักหน่อยมันก็มีฝาครอบเสร็จแล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์ มันก็พวกนี้ก็ดูปกติ ก็เพียงแต่พ่นสีให้มันเหมือนกันหน้าหลังเท่านั้นเอง ดูจากสภาพนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ ดูสีออกมาก็ดูดี ส่วนมากก็จะมาเน้นฝั่งนี้มากกว่า เพราะฝั่งนี้เป็น ตัวโชว์ <laughs> เพราะมันอยู่ด้านนอก ไม่มีอะไรปิดบัง ก็ถือว่ามือใหม่ครับ หัดทำสี ตัวเอง ออกมาอีกรอบนึงสุดท้ายครับ ทิ้งไว้ห่างประมาณสัก5 นาที ถึง10 นาทีก็จะพ่นรอบที่3ให้มันจบ อันนี้ พ่นรอบ3ครับ รอบที่3เอาแบบ เข้มๆฉ่ำๆเลยนะครับ รอบเนี้ย จาก ดูสภาพนะครับ ก็ถือว่างามครับใช้ได้เงาดี เปี้ยเลย ดูดีครับไม่มีที่ติด แล้วก็สีไม่ไหลนะครับ พ่น ย้อนไปย้อนมาเข้มๆแต่ว่าไม่จี้ที่เดิม ถ้าจี้ที่เดิมเดี๋ยวสีไหล ก็ โปรยให้ทั่วๆฉ่ำๆเลย อันนี้คือรอบ3แล้ว ต่อไปก็ เป็นของ แลกเกอร์ครับตอนนี้ แลกเกอร์อีก3รอบ เหลือการลงสีครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้วันเคลียร์โกของตาพัดก็คือ แลกเกอร์ครับแลกเกอร์ 2K ตัวนี้เป็น น้ำตัวเนื้อของแลกเกอร์ เสร็จแล้วตัวนี้เป็นตัว hard คือตัวผสม อัตราส่วนก็1:4 อันนี้ใช้4อันนี้ใช้1ที่เหลือแล้วก็ เตรียมกระป๋องกาตวงครับ ก็จะประมาณนี้กะผสมสักประมาณนี้แล้วก็ ใช้3ใช้4:1
ที่แต่เราให้ล้นเข้าไป
พ่นประมาณ3รอบครับ2รอบครึ่งถึง3รอบถ้าไม่ดีอ่ะประมาณนั้นครับ แต่โดยทั่วไปเขาจะพ่นอยู่ประมาณ2รอบครึ่ง
ลิต้าเมืองรถทำ ครับ ข้างในโอเคไหมนุ่มโอเค
อันนี้ แลกเกอร์รอบแรกครับ ออกจะ เงาเงาฉ่ำๆนิดๆไม่ถึงกับมาก ก็ พอดีทำไว้ด้วยแล้วก็บันทึกเป็นตัวอย่างไว้ด้วยครับ โดยประมาณ สัก 5-10 นาทีเดี๋ยวก็พ่นรอบสอง ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ดูสภาพนะครับ ตอนทำสี สีเก่า มันก็เป็นบอลทอง เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือ อันนี้ทำสีใหม่ ตัวกระบะ มองดูดีๆแล้ว ถือว่าสวยเลยครับนี่ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าถ้าประเมินตามแนวช่างที่ดูด้วยตานะครับอันนี้ถือว่าไม่ผ่าน สาเหตุของมันนะครับคือจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ ตอนทำสีครั้งแรกครั้งสองครั้งสามจนจบก็คือหนึ่งตอนเราทำสี ไอ้พวกสีรองพื้นเนี่ยพอขัดออกมาทำสีรองพื้นเนี่ย การพ่นเนี่ย พ่นสีเพื่อจะ สีกันสนิมเนี่ยตัวนี้สีแห้งเร็ว โอเคไม่มีปัญหาพอหลังจากเราลูบกระดาษทราย เบอร์600แล้วคราวนี้เรามาพ่นสีบอลทองแม่สีตัวจริงเนี่ย ก็พ่น3รอบโดยทิ้งระยะ ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็จบไปได้ด้วยดีระหว่างสีรองพื้นสีบอลทองเสร็จแล้วรอบที่3มาพ่นสีแลกเกอร์ ตัวนี้แหละครับคือตัวปัญหาตัวงานจบเนี่ย คือ1แลกเกอร์เนี่ยมันแห้งช้า 2K แห้งช้าเสร็จแล้ว พ่นเยอะๆเข้าสีอาจจะมีไหลได้ครับเป็นบางจุดเพราะว่าบางจุดผมที่มองดูเนี่ยมันยังมีเรื่องของสีไหลหนึ่งอย่างนะครับสอง มันแห้งช้า พอมันแห้งช้าเราความใจร้อนเราอยากประกอบให้เสร็จให้มันเร็วๆก็คือพ่นเสร็จเราก็อยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะแห้งเมื่อไหร่มันจะแห้ง ก็นี้ พอเราอยากรู้มันแห้งเนี่ยเราเอามือมาจับนะครับเอามือมาจับ มันเป็นรอยบุ๋มตรงมือเราเลย สภาพมันก็คือ สีมันแห้งช้าสาเหตุมันน่ะ มันก็เลยเป็นรอยบุ๋มขึ้นมาแต่ว่า รอบหนึ่งรอบสองเนี่ยดีหมดทุกอย่างครับยกเว้นตอนเคลือบแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์เนี่ยต้อง พ่นสีจะรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ช่างแต่ว่าต้องทิ้งให้นานจนแห้งดีเลยนะครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงประมาณนู้นแหละครับ อันนี้ผม พ่นแลกเกอร์ตั้งแต่เที่ยงนี่จน4 โมงเย็นแล้วเนี่ยเพิ่งจะประกอบได้ ประกอบเสร็จก็ยังมีรอยแตะเข้าไปก็ไม่ได้เป็นรอยบุ๋มๆนิดๆมันยังไม่อยากจะแห้งดีด้วยซ้ำ ข้อเสียมันตรงเนี้ย ก็ดูอย่างคนอื่นเขาทำมาเยอะแยะแต่เขาปัญหาเรื่องของการ ตอนจบเนี่ยเราไม่รู้พอเราทำเองปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่า พ่นสีครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเป็นยังไง เราจะรู้ปัญหาทันทีเลยเพราะว่านี่ผม พ่นสีครั้งแรกเหมือนกันทำเอง แต่ไม่ได้ไปจ้างช่างที่ไหนก็ทำเป็นครั้งแรกที่ทดลองก็ซื้อกาซื้อสีมาเอง อยากรู้ว่าคอสค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็เป็นอันว่าเรารู้แล้วว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับคราวนี้ ต่อไปเนี่ยถ้าเราจะพ่นทั้งคันเนี่ย พ่นใหม่ทั้งคันแล้วตรงไหนที่มันได้เสียคราวนี้เราก็ทำเป็นแล้ว อยากบอกให้รู้ว่าตอนจบเท่านั้นแหละปัญหามันอยู่ตอนพ่นแลกเกอร์เท่านั้นเอง พวกสีกันสนิมแม่สีโอเคไม่มีปัญหาแต่ จะมาตายตอนจบ ตอนพ่นแลกเกอร์คือสาเหตุแห้งช้า หวังว่าคงจะได้รับความรู้นะครับในการทำสีรถ ขอบคุณครับ